บรรยากาศ ตอนเย็นนะครับ นี่ครับตามติด เด็กซอยหิมหนองน้ำนะครับโอ้ย ถือไม้กวาดคนละคน คนละขั้น มุมน่ารักน่ารัก มาพี่มาพี่โลกมาพี่มาพี่ พี่มากวดพี่มากวดพี่ไปกวดผลของเก่าผลนะ
เนี่ยเนี่ยผู้ใหญ่นี่ไหม
กวดดีๆแย่งกัน
เล่นอันนี้ ฮะ เล่นอันนี้ เล่นยังอันนี้ มาเล่นหรอก เรียกเลยที่ชื่อว่าวิ ปวดเอาไร มันเอา โอ้ยเรียกไปเก็บ โอ้ย ไม่ใช่หนีแม่ไปใครอ่ะไม่ใช่หนีแม่แบบเจ้าเอ้ยไม่หาเลย ปวดตากันนะทุกคน ตะกลัวนะพี่ กดต่อกัน กดต่อเข้ามิว เอากดตรงนี้
อืมกวดมันอีก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว รถรถรถ อยู่ดูกันนะ กลัวไม่กลัวพี่มา เออ โอ้ยเออน้องมาดีกันมึง อันนี้เอาอีก
มึงโชว์กวดเป็นอยู่บ่ ฮะ
เล่น ค่ะ
มึงโชว์กวดเป็นอยู่บ่
ปวดมาเป็นแล้ว รอได้รอได้ ฮะปวดเป็นไปเนี่ยเนี่ย เนี่ย เนี่ย
เออเก็บเอาไว้หันเออ เอาไว้หันเอาไว้บัดเมื่อเก็บไปให้พ่อเจ้ยเออ กวดกวด โชว์กวดแม่
เฮ้ยมามา นี่นี่นี่เสือได้นี่นี่ มากวดกวด กวดขยะกู ผู้ใหญ่คอยพี่โถคอยบอกว่าพ่อพ่อไปตัดหญ้าใต้พี่โถทำไม มา มา เออ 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 เออ
กวดที่แหละน้องโชว์
เดี๋ยวเดี๋ยวมาเดี๋ยวนะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาใส่กระยานี่
ไปเจ้าขวดน้ำ ไปเจ้าขวดน้ำ นี่คือขวดน้ำ
ไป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 กวดนี่ช่วยเฮา
มามาไปกวดให้มาได้แหละ
อ่ามาพี่มาพี่
เล่นแหละ ไป ไปมาว่า ไป
ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป พูนพูนทางพูน กบบักแง่วไปเร็ว
พวกเนี้ยพวกเนี้ย
โอ้ยกกบักกูดใบมะกรูด
นี่
เออเออกวดดี
ไม่ไหว ไม่ไหว ไอ้มาแจกกันวะ เนี่ย ไม่ไหวไม่ไหว อยากเด้อไม่ไหวอยากบ่ ไม่อยากคือไม่อยากไม่
ๆไหวบ่
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวบ่เอามา เอามาไม่ ไม่ไหวเอามา
บ่ไหว เอาแบบมิ้วนี่
อืม
ไปเอาอันนี้เนาะ เอาชุกุน อ่ะ หัวไง
เนี่ยไอ้น้องบ่เอา
เนี่ย น่า
น้องบ่เอาเอามา
เอาไปโอ้ย ไม่รู้
พูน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 
เออ ธรรมดาไอ้นี่กวนตรงนี้นะไอ้เจ้ากวน ไอ้ไอ้น่ากวนเนี่ย
เออ กวดกวดกวด มุมน่ารักน่ารักครับ อ้าวก็ยุติมุมน่ารักน่ารักลงเพียงแต่ตัวนี้นะครับ สวัสดีครับ
เมียวเมียวควายแบบนี้ควายแบบนี้ ไม่แก่ เป็นเป็นแม่